ปัญหาภัยแล้งนั้นไม่ได้กระทบเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นนะครับ ยังกระทบถึงสัตว์ป่าด้วยครับ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าพุน้ำร้อนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี ลุยโคลนช่วยนกติดโคลนตมในอ่างเก็บน้ำอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน หลังเกิดสถานการณ์ภัยแล้ง น้ำแห้งขอด ช่วยรอดชีวิตหวุดหวิด คาดว่าบินหากินน้ำหรือลูกปลาในอ่างจนเกิดติดหล่ม นี่เป็นภาพที่น่าประทับใจของสองเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าพุน้ำร้อนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีจังหวัดราชบุรี ที่ลุยโคลนลึกลงไปช่วยเหลือนกชนิดหนึ่งที่พบเจอโดยบังเอิญ หลังนกตัวนี้ บินลงไปกินน้ำหรือจับปลาจนติดโคลนตม ภายในอ่างเก็บน้ำอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันหมู่ที่ห้าตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีซึ่งมีสภาพที่แห้งขอดเหลือน้ำติดก้นอ่างจนมีโคลนตมจำนวนมากจากสภาวะภัยแล้ง ทำให้สัตว์ป่าหลายชนิดได้รับผลกระทบไม่มีน้ำกิน โดยนายชาตรีวงทองและนายวิรัตมหาทรัพย์ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าพุน้ำร้อนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี
เป็นเป็นเป็นนกอะไรพี่
ได้มาพบเห็นนกกำลังอยู่ในสภาพดิ้นรนติดอยู่ในโคลนตมอย่างทุรนทุราย
นี่นี่อย่างนี้มันมันมันลงไปกินน้ำหรือยังไงฮะ
เพื่อให้หลุดพ้นจากการติดโคลนตมอยู่นานหลายชั่วโมง
อ๋อ
มีสภาพอิดโรยโดยเจ้าหน้าที่ได้ลุยโคลนลงไปช่วยจับมาวางบนกิ่งไม้ยาว แล้วค่อยๆลากขึ้นมาทีละนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อย
เพื่อนำขึ้นฝั่ง ใช้น้ำล้างเอาโคลนออกจนสะอาด พบว่านกลำตัวสีแดงขนสีดำแกมเขียว ปากใหญ่สีแดงแหลมคม หลังล้างน้ำอาการดีขึ้นลืมตาได้และเริ่มดิ้น ใช้ปากจิกได้ แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นนกชนิดใด
เราเห็นนกมันเป็นยังไงฮะทีแรก
คือมันติดโคลนแล้วครับ มันใกล้จะแบบใกล้จะตายแล้วอะ
เหรอ
ใช่
มันสาเหตุที่มันลงไปติดนี่น่าจะเกิดจากอะไร
เกิดจากการลงไปกินน้ำกับ ลงไปกินลูกปลา
อ๋อทีนี้ก็คือตัวเนี้ยมันเมื่อก่อนมันเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ประมาณนี้ ใช่ครับ
แล้วก็มันเกิดภาวะภัยแล้ง
ใช่ครับ
มันก็เลยนกพวกนี้ก็เลยมาหากิน
ใช่
โอ้แล้ววิธีการช่วยเมื่อกี้เราช่วยไงครับ
ก็ ค่อยๆดึงมันออกมาแล้วก็แบบค่อยประคองอะเพื่อไม่ให้ ปีกมันขามัน เกิดการในบาดเจ็บครับ
ครับ
ครับผม
เออเห็นว่าก่อนหน้านี้มาสักพักเนี่ยก็มีเก้งมาติดด้วยเหรอ
ใช่ครับมีเก้งตัวหนึ่งมาติด
เออแล้วทำไงให้เราก็ช่วย
ก็เราต้อนไล่ให้มันขึ้นไปข้างบนเพื่อไม่ให้มันติดโคลน
เออถ้ามันลงมามันก็จมเรื่อยไง
ตายครับ ใช่
นี่นี่อย่างนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเนาะ
ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วครับรอดแล้ว
ใช่ครับรอดรอดแล้วครับรอดแล้ว
อ่า